โครงการหมู่ประชาสามัคคีสิ่งแวดล้อมดี องค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันการจัดการขยะมูลฝอยยังเป็นปัญหาสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง เนื่องจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขาดการบริหารจัดการที่ดี และให้ถูกหลักสุขาภิบาล ประชาชนผู้ก่อให้เกิดมลพิษมิได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ ทิ้งขยะที่เกิดขึ้นในชุมชนและของเสียอันตราย โดยเฉพาะในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เนื่องจากขยะมีปริมาณสะสมเพิ่มขึ้นทุกปี ของเสียอันตรายจากชุมชนที่ยังถูกทิ้งปะปนกับมูลฝอยทั่วไป หรือขายให้กับผู้รับซื้อของเก่า ที่มีการคัดแยกโดยไม่คำนึงถึงสารปนเปื้อนของอันตรายสู่สิ่งแวดล้อม ดังนั้นการจัดการขยะมูลฝอยโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการรวบรวมขยะ จำนวนบุคลากร จำนวนยานพาหนะ การจัดเก็บ การกำจัด และการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะที่แหล่งกำเนิด โดยการคัดแยกก่อนทิ้ง และการใช้ประโยชน์จากขยะ เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ซึ่งปัญหาขยะล้นเมืองอาจเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และเพื่อบูรณาการการบริหารจัดการขยะ โดยดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อ จึงจัดโครงการ หมู่ประชาสามัคคีสิ่งแวดล้อมดีประจำปี 2563 ขึ้น เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการขยะโดยชุมชนอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักการ 3RS คือ Reduce ใช้น้อย Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle แปรรูปใช้ใหม่ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนในการรักษาความสะอาดในที่หรือทางสาธารณะ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ปราศจากมลพิษ นอกจากนี้ยังเป็นการลดปริมาณขยะก่อนนำเข้าสู่กระบวนการกำจัดอย่างถูกวิธีอีกด้วย
ผมนายชวลิตบุญรอดนะครับในองค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อวันนี้นะครับได้มาร่วมกันนะครับทำโครงการนะครับรณรงค์นะครับหมู่ประชาสามัคคีสิ่งแวดล้อมดีนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อประจำปี 2563 นะครับ วัตถุประสงค์โครงการนะครับเพื่อให้นะครับภาคประชาชนนะครับหรือว่าทุกภาคส่วนเนี่ยที่อยู่ในชุมชนอยู่ในตำบลของเราเนี่ยมีจิตสำนึกนะครับในการลด ลดขยะนะครับ ช่วยกันนำขยะมาใช้ใหม่นะครับ ตามหลัก 3R นะครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบ่อที่ทำต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วก็จะทำต่อไปทุกๆปีนะครับ จะมีการเดินรณรงค์นะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บขยะ มีการแจกแผ่นพับใบปลิวนะครับ เพื่อจะให้นะครับชุมชนของเรานะครับ ได้มีจิตสำนึกนะครับในการลด แล้วก็คัดแยกขยะนำขยะไปใช้ใหม่นะครับ ให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันนะครับ ในการจัดทำโครงการนะครับทำให้โครงการนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
โดยกิจกรรมดังกล่าวมีเป้าหมาย คือการดึงภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษาและประชาชนทั่วไป เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม เดินรณรงค์ลดการทิ้งขยะในที่สาธารณะ จากถนนเทพรัตน์ถึงซอยปรียาหมู่ที่ 1 ตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งมีการแจกใบปลิว เกี่ยวกับการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ให้กับร้านค้าและประชาชนทั่วไปได้รับทราบข้อมูลด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการร่วมกันทำความสะอาดถนน ล้างถนน เก็บขยะ ข้างทางสาธารณะ เพื่อลดการอุดตันของท่อระบายน้ำ ป้องกันการเกิดปัญหาน้ำท่วมขังในทางสาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนรัตนราษฎร์อีกด้วย ทั้งนี้การดำเนินโครงการหมู่ประชาสามัคคีสิ่งแวดล้อมดีประจำปี 2563 อย่างสอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และหลังจากดำเนินโครงการแล้วส่งผลให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมากขึ้น ขยะในพื้นที่ลดลง ได้เครือข่ายในการจัดการขยะเพิ่มขึ้น ประชาชนมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาความสะอาดทางสาธารณะ ปราศจากมลพิษในชุมชน ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงต่อไป
ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการนะคะรณรงค์คัดแยกขยะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้ขยะลดน้อยลง แล้วก็อยากให้มีโครงการนี้ ทำต่อไปทุกปีค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องลดโลกร้อน ขยะน้อยลงนะคะ แล้วก็ยังพ่วงมาในส่วนของโควิด 2019 ด้วย เราก็มีการได้แจกด้วย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ที่ทุกคนต้องช่วยกันร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคัดแยกขยะ หรือว่าการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ค่ะ อยากให้มีโครงการนี้ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
สำหรับโครงงานนี้นะคะ เป็นโครงงานที่ดีมากนะคะ ที่ให้ประชาชนรู้ถึงการรณรงค์ ไข้โควิด-19 เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการต้อนรับที่ดีนะดีมากสำหรับการที่ เรามารณรงค์ในวันนี้ ที่ชอบโครงงานนี้นะคะ อยากให้มีโครงงานนี้ขึ้นมาบ่อยๆ เพื่อให้ชาวบ้าน ได้รู้ถึงโทษของโควิด-19 แล้วก็การรณรงค์ทิ้งขยะ หลายๆอย่างนะคะ
ถือว่าเป็น นิมิตหมายของชาวบ้านประชาชนทั่วไป ที่มีการรณรงค์ เก็บขยะมูลฝอย เป็นนวัตกรรมแบบใหม่เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ ทั่วกัน ให้รู้จักรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ขอให้มีการจัดกิจกรรมนี้ต่อไป ทุกปีค่ะ